ทุกคนครับผลตัดสินคดีลุงพลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่โดยมีโจทก์เป็นทางครอบครัวยื่นฟ้องจำเลยก็คือลุงพลกับป้าแต๋นโดยศาลพิพากษาให้มีความผิด2ข้อหาจำคุก20 ปีก็คือข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายและอีกหนึ่งข้อหาก็คือกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปโดยเชื่อว่าลุงพลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ส่วนตัวป้าแต๋นเองนั้นศาลยกฟ้องนะครับโดยคดีนี้ย้อนไปเกิดขึ้นเมื่อปี 2563 ครับมีคนไปพบศพของน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤษภาคมที่บริเวณภูเขาเหล็กไฟนะครับคดีนี้ใช้เวลาในการสืบสวนแล้วก็มีตัวละครสำคัญเข้าไปเกี่ยวข้องหลายคนหนึ่งในนั้นคือลุงพลกับป้าแต๋นที่ทางครอบครัวเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับโดยวันนี้ศาลพิพากษาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยโดยหากศาลอนุญาตให้ลุงพลได้รับการประกันตัวครอบครัวก็เตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อศาลอุทธรณ์ต่อไปครับ